ทุกคนคะหรือว่า Blackpink กำลังจะคลอดน้องสาวออกมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนไปเห็นภาพค่ะ ว่ามีสาวๆนะเป็นกลุ่มศิลปินฝึกหัดกำลังเข้าไปบริษัท YG ตอนกลางดึกด้วยนะคะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง มันมีความจะเป็นไปได้มากแค่ไหน ที่จะมีวงน้องใหม่เกิดขึ้นมาในปี 2021 เราไปดูกันค่ะ คลิปนี้ล่ะค่ะ เป็นที่มาของกระแสข่าวลือว่านี่จะเป็นน้องๆเด็กฝึกนะคะ รุ่นล่าสุดเขาเรียกว่ากลุ่มล่าสุดเลยหรือเปล่าของ YG ค่ะ ที่ทำให้หลายคนคาดเดานะคะว่าบริษัทเนี่ยกำลังเปิดตัวกลุ่มใหม่ ซึ่งก็จะเป็นน้องสาวของ Blackpink นั่นเอง ถ้าเกิดว่าปรากฏตัวออกมาจริงนะคะ อันนี้ก็มีที่มาข้อมูลจาก Hana Financial Group ด้วย ก็เป็นบริษัททางการเงินค่ะ เขาก็บอกมาถึงความเป็นไปได้นะคะว่า YG Entertainment นะคะ เตรียมจะปล่อยเขาเรียกว่า girl group น้องใหม่ออกมาค่ะ ในปี 2021 นะคะ คราวนี้เนี่ย อย่างที่บอกภาพนี้เนี่ย แฟนๆเขาดันไปบันทึกภาพได้อีก ว่าเป็นเด็กฝึกหัดหญิงบางคนนะ ที่วิ่งเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของ YG นะคะ เมื่อเร็วๆนี้เอง แต่ที่หลายคนสงสัยคือวิ่งเข้าไปกลางดึกเลยทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ ทำงานกันค่อนข้างเป็นความลับมานะคะ ก็น่าจะไม่อยากให้ใครเห็นด้วยค่ะ วิดีโอนี้ถูกบันทึกโดยแฟนๆนะคะ บอกว่าเห็นน้องผู้หญิง 5 คนค่ะ รีบมากๆเลยลงจากรถไปแล้วก็เข้าสำนักงานใหญ่ไปนะคะ หลายคนเลยบอกว่า เอ๊ะ หรือว่ากลุ่มน้องใหม่เนี่ยจะมีสมาชิก 5 คนกันแน่นะ คือต้องบอกว่าเรื่องของตัวเลขนะคะ และการเดบิวต์เนี่ยต้องรอลุ้นอีกที คือจะรู้กันจริงๆเนี่ยวันเดบิวต์จริงๆนะคะ การปรากฏตัวออกมาของสาวๆเนี่ยว่าจะเป็นยังไง คือถ้าเล่าย้อนกลับไปค่ะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่ YG เขาประกาศว่าจะมี girl group น้องใหม่ออกมา ก็บอกว่ามีสมาชิกถึง 9 คนค่ะ ไปๆมาๆก็ลดเหลือแค่ 4 คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นเอา คือวิดีโอเซตเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เผยภาพอะไรมากมายเกี่ยวกับ เด็กฝึกหัดนะคะ แต่การที่สาวๆเนี่ยรีบมากๆเลย คิดว่าน่าจะเป็นการเตรียมเดบิวต์ คือตอนแรกค่ะก็มีข่าวมาว่า YG นี่เขาจะเดบิวต์ girl group น้องใหม่นะคะ ปรากฏตัวในปี 2020 นั่นแหละ ก็คือประมาณช่วงเดือนกรกฎาถึงธันวานะคะ แต่ไปไปมาๆก็ยังเงียบอยู่ค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่ามีกระแสมาด้วยนะ ว่าน่าจะใช้ชื่อว่า Baby Monster นะคะ หรือว่า Baemon ชื่อเก๋นะ นะคะ เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่า เพราะว่า YG ค่ะเขาได้ไปจดลิขสิทธิ์ 2 ชื่อนี้เอาไว้ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ อันนี้ก็มีพนักงานออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าพูดแป๊บเดียวก็ลบออกจาก Instagram เลย แต่หลายคนที่จับทันก็เดาว่า girl group น้องใหม่น่าจะเป็น 2 ชื่อนี้แน่ๆเลย หลายคนก็เลยบอกว่าโอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากรอเจอนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันเดายากมาก เพราะอย่างสาวๆ Blackpink นะคะ ยังต้องใช้เวลาเดบิวต์กว่า 4 ปีแน่ถึงจะเปิดตัวออกมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แต่หลายคนเขาบอกว่าเอานะน่าจะได้เจอน้องสาวนะคะของ Blackpink เร็วๆนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2 ค่ายคู่แข่งค่ะ บริษัทยักษ์ใหญ่ เขาก็ปล่อยออกมาแล้วนะศิลปินน้องใหม่นะคะ อย่างที่รู้กัน JYP ก็มีสาวๆ ITZY นะคะ แล้วก็ SM ปล่อยสาวๆ aespa ออกมาด้วย คราวนี้จะถึงเวลาหรือเปล่าค่ะที่ YG นะคะ จะเข้าสู่สนามการแข่งขันรุ่นต่อไปหรือว่า Generation ต่อไปแล้ว อันนี้รอติดตามจ้ะ
ก็เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดานะคะ เพราะหลายวงก็ใช้เวลาเดบิวต์เนี่ยหลายปีเหลือเกินค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ด้วยเนอะว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ แต่แน่ๆยังไงก็ต้องมีคลื่นลูกใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วย ยังไงรอติดตามกันนะคะ ว่าจุดขายจะเป็นอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆยังไง Blackpink ยังอยู่กับเราอีกยาวอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ อยากรู้ว่าน้องใหม่จะออกมาเป็นยังไงนะคะอ่ะมีอะไรกดติดตามไว้ค่ะ Subscribe นะคะ คลิกติดตามหรือว่าจะคลิกไลค์ไว้ก็ได้ค่ะ apinews นะคะ แน่นอนเจอกัน 2 ทางเหมือนเดิมเลย YouTube แล้วก็ TikTok จ้า